นับว่าเป็นเวลากว่า 10 ปี ที่เริ่มต้นจากการเป็นโรงงานรับจ้างผลิตเสื้อผ้าให้กับชาวญี่ปุ่น สู่โรงงานผลิตเสื้อเชิ้ตสุภาพบุรุษและสตรีที่มีคุณภาพสูง ผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ชั้นนำในตลาดโลก เช่น Paul Smith Burberry ส่งออกขายในประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์ และอเมริกา และพัฒนาสินค้าจนสามารถสร้างแบรนด์ของตนเองภายใต้ชื่อ Intro ซึ่งวางขายเฉพาะในห้างสรรพสินค้าชั้นนำในประเทศไทย บริษัท Thai Kaneta จำกัด ภายใต้การนำของคุณเสือ สุวรรณชัยโลหะวัฒนกุล ผู้บริหารที่ยึดมั่นในการทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อทำให้ลูกค้าประสบความสำเร็จและพึงพอใจมากที่สุด ประกอบกับลักษณะความเป็นกันเองของผู้นำ และแบ่งปันความรักและความสุขให้กับพนักงาน นำไปสู่การสร้างแรงกำลังใจ และบรรยากาศความสุขในการทำงาน ทำให้เกิดเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนทั้งคนและองค์กร ให้พร้อมก้าวเดินไปด้วยกันเสมอ
Leadership ในองค์กรเห็นได้ชัด ถ้า leadership คนไหนอ่อนนะพอระดับองค์กรใหญ่ใช่ไหมฮะพอแบบทีมย่อยเนี่ยมันก็จะมีบางคน leadership แข็ง leadership อ่อน leadership อ่อนเนี่ยคือพนักงานทำอะไรไปก็ปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี เราก็ต้องเรียกคนมาตบบ่อยๆ เรียกทีบ่อยๆ บางคนเนี่ยที่แบบ แม่นอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วแล้ว leadership ดีอยู่แล้วเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เรียกคุยเลยอาจารย์ คือเขาเอาอยู่แล้วอะเขาเอาอยู่แสดงว่าอะไรเนี่ยน่ะเขาเป็นเจ้าของแล้ว ทีมนั้นเขาเป็นเจ้าของแล้วเขาเอาอยู่แล้วหน้าที่ผมคือหาเวทีใหม่ให้เขา ปั้นเขาต่อไป
ก็ประสบการณ์ก็คือทำงานมา 22 ปี 8 เดือนค่ะ แล้วก็อดีตก็คือเป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นหัวหน้างานมาแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆใจคือวิธีการทำงานของคนญี่ปุ่น คือค่อนข้างที่จะมีระบบแล้วก็ ว่องไวองค์กรนี้ที่ได้รับ จริงๆแล้วพี่ได้รับความรู้สึกที่ดี กับ ผู้บริหาร ทั้งสองรุ่น ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่น ซึ่งพี่ คนญี่ปุ่น ซึ่งสมัยก่อนนี้พี่ก็มีปัญหาทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งอะไรเงี้ย เขาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีกับครอบครัว แล้วก็ส่วนคุณสุวรรณชัยก็ อาจจะเป็นพี่ชาย ที่อาจจะให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยส่วน ถ้าเป็น ปัจจุบันนี้ถ้าเรื่องการทำงานก็คือให้อิสระในความคิด ให้เราได้ คิดแล้วก็ทำให้เราแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่อ่ะ
ก็มาทำงานที่นี่ก็ 16 ปีแล้วนะคะ ก็อยู่ในแผนกตรวจสอบ บางอย่างสิ่งไหนที่เราทำไม่รู้เรื่องไม่ถูกเขาก็จะสอน พวกหัวหน้าก็จะคอยสอน ซึ่งทำให้เรา ได้เรียนรู้ได้หลายอย่างในการที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น
ด้วยความตั้งใจเป็นโรงงานต้นแบบในการผลิตเสื้อเชิ้ตคุณภาพที่ดีที่สุด ด้วยเชื่อว่าการเดินทางตรงยังไงก็ไม่หลงทาง คือการทำในสิ่งที่ถนัดและชำนาญ และต้องการสร้างสิ่งนี้ให้เป็นคุณสมบัติเด่นเฉพาะ ติดอยู่ในองค์กร บริษัท Thai Kaneta จำกัด จึงเน้นเรื่องการพัฒนาคนให้มีคุณภาพ โดยเชื่อว่า งานดีเกิดจากคนที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของผู้บริหารองค์กรในการพัฒนาพนักงานให้มีคุณภาพสูงที่สุด
หน้าที่หลักของเราในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้พนักงานเรามีคุณภาพสูงขึ้น เพราะผมมีความเชื่อว่างานดีเกิดจากคนที่มีคุณภาพและหน้าที่เราคือต้องพัฒนาคนให้มีคุณภาพ และคำว่าคุณภาพตรงนี้ที่อยู่ในตัวคนเองเนี่ยจะนำพาให้สินค้าของเราดีมีคุณภาพ ให้องค์กรเราดีมีคุณภาพนั้นผมก็มองโจทย์ว่าหน้าที่หลักของเราเลยคือพัฒนาคน หลังจากที่ได้ออเดอร์เต็มเรียบร้อยแล้วนั้นก็เลยมาหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้พนักงานเราเองเนี่ยเติบโตทำกิจกรรมตั้งแต่ภายใน เช่นเรามีโชว์เลยแบบญี่ปุ่น คุยสื่อสารให้เขารู้ว่านโยบายเราเป็นอย่างไรปัญหาเรามีอะไรไหมหรือว่าเราต้องการสื่อสารอะไรก็บอกเขาตรงไปตรงมาให้เขาได้รับรู้ในทุกเช้าวันจันทร์ กิจกรรมกลุ่มย่อยก็จะมีการพัฒนาระดับหัวหน้า ผมก็จะมีโครงการพัฒนาระดับหัวหน้างานชื่อ ABCD ก็คือบอกให้เขารู้ว่าเหมือนเริ่มต้นนะ ABCD เป็น4ตัวแรกของภาษา แต่ว่าถ้าเราสามารถเก่งได้ทั้งหมด เราก็จะสามารถเป็นคนที่มี โอกาสเติบโตได้ และสิ่งที่จะถ่ายทอดใน ABCD ก็คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของธุรกิจของเรา ผมมองว่าธุรกิจแต่ละธุรกิจมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จไม่เหมือนกัน เราทำธุรกิจใดเราต้องรู้ธุรกิจเราให้ชัดนั้นเมื่อเรารู้แล้วเราก็กระจายต่อให้แต่ละตำแหน่งงานเนี่ยเข้าใจไปด้วย
จากลักษณะของผู้บริหารซึ่งเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเอง ทำให้พนักงานและสถานที่ทำงาน มีบรรยากาศสนุกแจ่มใส และมีความสุข ส่งผลต่อการผลิตงานออกมาอย่างมีคุณภาพ รวมถึงช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้พนักงานได้ ในยามที่องค์กรต้องเจอกับปัญหา ผู้บริหารมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อพนักงาน รวมถึงชุมชนโดยรอบทำให้โรงงานและชุมชนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนองค์กรภายนอกมองเห็นถึงการดูแลพนักงานและสังคมของบริษัททำให้ได้รับรางวัลระดับประเทศ เป็นเครื่องการันตีคุณภาพการบริหารงาน